สวัสดีค่ะพวกเราเป็นตัวแทนจากชมรม
สวัสดีครับ
PSC รักสิ่งแวดล้อม
PSC รักสิ่งแวดล้อม
โรงเรียนพานทองสภาชนูปถัมภ์วันนี้นะคะ
โรงเรียนพานทองสภาชนุปถัมภ์
พวกเราจะพาทุกท่านมารู้จักกับเขต Zero Waste หรือโรงเรียนปลอดขยะภายในโรงเรียนของเรานั่นเอง ไปดูกันเล
ไปกันเลย
ย
โรงเรียนพานทองสภาชนูปถัมภ์ จังหวัดชลบุรี เป็นโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 1,734 คน โรงเรียนพานทองสภาชนูปถัมภ์ จังหวัดชลบุรี จัดเป็นโรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่พิเศษ และเมื่อนักเรียนมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นทุกปี ทำให้เกิดมลภาวะต่างๆ อาทิเช่น มลภาวะทางอากาศ มลภาวะทางเสียง มลภาวะทางน้ำ และปัญหาของขยะที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งทั้งหมดก็เกิดจากพฤติกรรมของนักเรียนที่ขาดจิตสำนึกในการตระหนักถึงการดูแลและรักษาสภาพแวดล้อมธรรมชาตินั่นเอง
โรงเรียนของเราได้ดำเนินการจัดทำโครงการ
โรงเรียนปลอด
โรงเรียน
โรงเรียนปลอดขยะ
ขยะ
โดยมีมาตรการจัดการขยะอย่างเป็นระบบ สามารถจำแนกขยะออกเป็น 3 ประเภท ได้แก่
1. ขยะทั่วไป
2ขยะรีไซเคิล
3. ขยะย่อยสลาย เราไปดูวิธีการจัดการขยะประเภทที่ 1 กันเลยค่ะ ไปกันเลย
ขยะประเภทแรกครับ ขยะทั่วไป เป็นขยะที่เราทำการคัดแยกขยะที่ไม่สามารถรีไซเคิลได้นะครับ ออกไปแล้วเพื่อนำไปกำจัดอย่างถูกวิธี โดยโรงเรียนของเราตั้งอยู่บนเทศบาลตำบลพานทองนะครับ และเราได้รับการอนุเคราะห์จากเทศบาลตำบลพานทองในการจัดการขยะนะครับ เราไปดูขยะประเภทต่อไปกันเลย ไปกันครับ
ค่ะสำหรับขยะประเภทที่2นะคะก็คือขยะรีไซเคิลค่ะซึ่งเป็นขยะที่มีจำนวนมากในโรงเรียนของเราค่ะได้แก่ขวดน้ำพลาสติกฝาขวดน้ำพลาสติกกล่อง UHT และแก้วน้ำพลาสติกค่ะซึ่งโรงเรียนของเรานะคะได้มีการจัดทำที่เก็บขวดน้ำพลาสติกออกเป็นคณะสีต่างๆค่ะโดยมีผู้ดูแลรับผิดชอบก็คือคณะกรรมการสภานักเรียนคณะกรรมการคณะสีและชุมนุมหรือชมรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะซึ่งเมื่อขวดน้ำนะคะเต็มที่จัดเก็บแล้วเราก็จะนำไปจัดจำหน่ายค่ะโดยจะนำรายได้มาแบ่งออกเป็น3ส่วนก็คือของคณะกรรมการสภานักเรียนจะใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆภายในโรงเรียนค่ะของคณะกรรมการคณะสีก็จะใช้ในการจัดทำกีฬาสีและสุดท้ายนะคะชุมนุมหรือชมรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะใช้ในการจัดทำดูแลสวนหย่อมของโรงเรียนนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปหยอดกันเลย อุ๊ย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  แต่อย่าเพิ่งหยอดหมดนี่นะคะเพราะว่าฝาขวดน้ำเนี่ยเราได้มีการจัดทำโครงการฝานี้เพื่อเราค่ะซึ่งเรานะคะก็จะเอาขวดน้ำพลาสติกเนี่ยหยอดลงไปในนี้แต่เรานะคะจะเอาฝาขวดน้ำเนี่ยหยอดลงในกล่องโครงการฝานี้เพื่อเราค่ะไปหยอดกันเลย ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็เดินมาถึงจุดที่หยอดฝาขวดน้ำพลาสติกโครงการฝานี้เพื่อเราแล้วค่ะ เราไปดูขยะประเภทสุดท้ายกันเลยดีกว่าค่ะไปดูกัน
และขยะประเภทสุดท้ายนะคะ ก็คือขยะย่อยสลายค่ะ ทางโรงเรียนได้แบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม 1. เศษอาหาร ทางโรงเรียนได้จัดทำโครงการอาหารมือสอง ซึ่งโรงเรียนของเรานะคะ ก็จะมีจุดคัดแยกเศษอาหารที่เหลือจากการรับประทาน จากนั้นเศษอาหารที่ถูกคัดแยกนี้ ก็จะถูกแม่ค้าในโรงอาหารนำไปเลี้ยงปลาและเลี้ยงสัตว์ตามครัวเรือนค่ะ เราไปดูประเภทที่ 2 กันเลยนะคะ และนี่นะคะก็คือกลุ่มที่ 2 ค่ะ ใบไม้และกิ่งไม้แห้ง ทางโรงเรียนได้จัดทำโครงการใบเงินใบทอง ซึ่งแม่บ้านที่ทำความสะอาด รวมไปถึงนักเรียนที่ทำความสะอาดเขตพื้นที่ ก็จะนำใบไม้และกิ่งไม้แห้งมาทิ้งไว้บริเวณด้านหลังอาคารหนึ่ง ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับทิ้งใบไม้และกิ่งไม้แห้ง เพื่อนำไปทำปุ๋ยหมักชีวภาพต่อไปค่ะ และนี่นะคะก็คือที่ที่ป้าเอ๋นำใบไม้และกิ่งไม้แห้งมาทิ้งไว้บริเวณด้านหลังอาคารหนึ่ง เพื่อให้ครูนำไปทำปุ๋ยหมักทางชีวภาพต่อไปค่ะ นี่ค่ะ
และทั้งหมดที่พวกเรานำเสนอให้กับทุกท่านได้ชมนั้น เป็นวิธีการจัดการขยะแบบโรงเรียนปลอดขยะ หวังว่าการจัดการขยะของเราจะเป็นตัวอย่างให้กับโรงเรียนอื่นๆได้นะครับ วันนี้พวกเรา3คนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ